สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในรูปแบบของพอดแคสต์นะสำหรับรายการแวดวง gaming ไอ ที และ eSport พอมาในรูปแบบของพอดแคสต์เราจะมาในแนวแบบว่าหยิบยกเอาประเด็นที่น่าสนใจของ community มาพูดคุยให้เพื่อนๆฟังก็แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังประเด็นนี้กันเลยดีกว่า และตอนที่เราเห็นหัวข้อของประเด็นนี้ฮะความรู้สึกเราก็คงจะไม่ต่างจากเพื่อนๆที่เห็นหัวข้อนี้หรอกคือมันเป็นประเด็นที่เอ้ยมันน่าสนใจจริงๆนะเพราะเขาบอกว่าเกมเมอร์เริ่มไม่สนใจเกมที่ต้องใช้ความคิดแล้วล่ะไอ้เราก็สนใจเอ๊ะทำไมอ่ะคนทุกวันนี้เขาไม่ใช้สมองเล่นเกมกันแล้วเหรอเอ้ยมันเป็นยังไงวะ
N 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 N.
พอเข้าไปอ่านงานวิจัยนี้ฮะจาก Quantic Foundry ครับเป็นบริษัทด้านงานวิจัยที่โฟกัสไปที่แรงจูงใจของเกมเมอร์ครับโดยหาข้อมูลเก็บข้อมูลผสมกันระหว่าง Social Scientist และก็ Data Scientist ครับโดยมีเป้าหมายเพื่อศึกษาว่าเกมเมอร์คนหนึ่งอ่ะจะสนใจเล่นเกมมันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างครับซึ่งเขาก็มีการตั้งปัจจัยไว้อยู่ด้วยกันหลายข้อครับเช่นเกมเนี้ยมีความเป็นแอคชั่นที่สนุกเร้าใจหรือเปล่าสังคมเกม community มันดีหรือเปล่าระบบ rank มันโอเคไหมเล่นแล้วมันเกิดความภาคภูมิใจไหมได้ rank เยอะ rank สูงอะไรทำนองนี้ฮะสนุกไหมใช้ความคิดวางแผนตัดสินใจมีการพิชิต achievement ต่างๆไหมดึงดูดให้เราพอผ่าน achievement ตัวนี้ได้สถิติไหมได้ไอเทมอะไรไหมเกิดความภาคภูมิใจอะไรตรงนี้หรือเปล่ารวมไปถึงครับเกมมีความดื่มด่ำไหม story gimmick มันดีขนาดไหนมีบรรยากาศความเป็นแฟนตาซีหรือการส่งเสริมให้เราเหมือนเล่นแล้วมันถูกดูดวิญญาณเข้าไปในตัวเกมหรือเปล่าข้อสุดท้ายก็คือพวกครีเอทีฟครับเกมมีการเล่นที่ดึงดูดด้านงานดีไซน์ไหม gameplay ดีไซน์ตัวละครดีไหมผู้เล่นชอบแบบไหนการออกแบบตัวเกมทำให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์ใหม่ๆบ้างหรือเปล่าก็คือมีหลายๆข้อครับวิจัยนี้ถูกเก็บมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงช่วงเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ฮะเก็บข้อมูลจากผู้คนบนโลกออนไลน์ทั่วโลกครับยกเว้นประเทศจีนได้ผู้เข้าร่วมเก็บแบบสอบถาม หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น คนแบ่งเป็นเพศชาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพศหญิง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ระบุเพศ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีอายุของกลุ่มเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ปีครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้เล่น พี ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้เล่นคอนโซล สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นผู้เล่นมือถือ ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นแบบแนวเล่นขำๆ ไม่ใช่ผู้เล่น casual นะ ส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นแนว hardcore gaming ฮะ ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกผู้วิจัยเขาก็หาแรงจูงใจอะนะฮะว่าผู้เล่นเขาจะเล่นเกมเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างแต่เก็บไปเก็บมาครับผู้วิจัยนำโดยคุณนิกยีซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและเป็นหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ของ Quantic Foundry เองนี่แหละฮะเขาไปพบสิ่งน่าสนใจอย่างหนึ่งคือเขาไปเห็นสถิติครับว่าเอ๊ะทำไมไอ้กราฟในส่วนของเกมที่ต้องใช้ความคิดในการเล่นมาเป็นตัวดึงดูดผู้เล่นเนี่ยทำไมมันลดน้อยถอยลงถอยลงเรื่อยๆฮะจนปัจจุบันมันต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากไปดูจากกราฟนี้ได้ฮะผู้วิจัยบอกว่าจากเดิมเนี่ยนะฮะในปี สองพันสิบห้า มีผู้ที่สนใจเกมที่ใช้ความคิดในการเล่นเนี่ยสูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสูงเกินครึ่งหนึ่งเลยฮะแต่ครับพอเวลาผ่านไปเนี่ยความสนใจในเกมที่ใช้ความคิดมันกลับลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับจนต่ำสุดจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไปอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับจำนวนคนสนใจการเล่นเกมแบบใช้ความคิดลดลงมาเรื่อยๆหายไปถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ ทีนี้ลองสังเกตในแง่ความเป็นจริงครับไอ้การวิจัยเนี้ยมันตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราจริงๆหรือเปล่าในฐานะเกมเมอร์นะฮะก็ต้องตอบว่าเฮ้ยมันมีความน่าคิดเหมือนกันนะเพราะถ้าเราสังเกตดูดีๆจะเห็นว่าเกมหลักๆแล้วอ่ะที่เป็นเกมแนววางแผนต่างๆแทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมปัจจุบันแล้วนะตรงกันข้ามครับเกมที่เล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเกมที่รวดเร็วไม่ต้องใช้เวลามากแต่เร้าใจอย่างเกมแบบแนวกาชาต่างๆนานาเนี่ยนะฮะกลับได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆครับทั้งนี้ฮะทางฝั่งผู้วิจัยเขาก็ให้แนวคิดอย่างหนึ่งมาฮะบอกว่าสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดครับหรือว่าประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบ นั่นเองฮะมันเป็นช่วงที่สื่อออนไลน์อย่าง TikTok ช่วงเวลาต่อมาก็จะมีคลิป Shorts ของ YouTube แล้วก็คลิป Reel ของ Facebook เนี่ยนะฮะกำลังเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างมากเลยฮะมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมเกมเมอร์ในยุคนั้นฮะคือมาเริ่มต้นมาจากการเสพสื่อที่มีความรวดเร็วฉับไวแล้วมันสั้นมากๆครับมันทำให้ความสนใจของเกมเมอร์ต่อเกมที่ต้องใช้การวางแผนเกมที่ต้องคิดเยอะๆเกมที่ต้องใช้เวลานานๆเนี่ยนะฮะมันลดลงเรื่อยๆตามลำดับครับและในทางตรงกันข้ามครับเกมยุคนั้นที่เราสังเกตได้เลยนะฮะว่าเป็นเกมที่มันเล่นง่ายๆเกมกาชาโดยเฉพาะเกมมือถือนะจะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามเลยและพอพฤติกรรมของเกมเมอร์เปลี่ยนตลาดเกมเปลี่ยนครับมันก็เป็นเหมือนงูกินหางที่ผู้สร้างเกมผู้พัฒนาเกมก็ต้องปรับตัวเองครับเพื่อเอาใจตลาดครับเกมต่างๆก็ต้องมีความกระชับฉับไวเล่นง่ายเข้าใจง่ายบริโภคง่ายผมยกตัวอย่างเลยคือสมัยก่อนถ้าเราเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยอย่างเกม Ragnarok เป็นต้นเราต้องทำโน่นนี่นั่นเองเต็มไปหมดเลยฮะเดิน quest เองเก็บของเองเก็บเวลเองแต่ถ้าเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในยุคปัจจุบันเป็นไงฮะหลายๆคนบอกครับว่าถ้าไม่มีระบบวิ่ง quest ให้หรือว่าตีมอนให้ปั๊มยาให้เนี่ยเราไม่เล่นนะเอ้ามันกลายเป็นอย่างนั้นไปจริงๆครับ ครั้นหันมามองในวงการเกมที่เรารักหรือว่าเกมหมาเกม e-sport เนี่ยนะฮะมันได้รับผลกระทบบ้างหรือเปล่า จริงๆก็ต้องบอกว่าในภาพรวมเนี่ยความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะฮะเป็นไปในทิศทางเดียวกับวิจัยเลย ก็คือเราสังเกตดูได้ง่ายๆครับเกมที่ใช้ความคิดหนักๆอย่างเกมการ์ดสมัยก่อนก็มี Hearthstone เนาะที่คิดมากคิดจนเชือกไหมเคยได้รับความนิยมในช่วงแรกๆที่เกมเปิดตัวครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างเงียบสงัดพอสมควรฮะเกมที่ตามมาทีหลังอย่าง Legend of Runeterra เกมการ์ดจากจักรวาล League of Legends ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรครับไม่นานก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยออกมาว่ามีการลดทีมพัฒนาลงตามกระแสของเกมที่เงียบลงอย่างเห็นได้ชัดนะคือไอ้เกมที่จะประสบความสำเร็จหน่อยก็ต้องเป็นเกมแนวที่แบบใช้ความคิดแต่ก็ต้องมีความเร้าใจมีดวงมีอะไรเข้ามาด้วยอย่าง Teamfight Tactics หรือ ที เอฟ ที เนี่ยก็ยังพออยู่ได้ฮะเห็นไหมฮะทิศทางมันเป็นในแนวนี้ซะส่วนใหญ่แต่ที่หนักที่สุดเลยเรารู้มานานแล้วแหละว่าเกมที่เป็นเกมแนววางแผนใช้ skill ใช้อะไรเยอะใช้ความคิดเยอะอย่าง StarCraft Warcraft พวกนี้ซึ่งเป็นเกมแนว Real Time Strategy ดังในอดีตทุกวันนี้ก็หายไปยาวๆเลยฮะหันมามองดูเกมที่อยู่บนบัลลังก์อย่างเกม MOBA Dota ทู และ League of Legends หรือว่า แอล โอ แอล หลายๆคนบอกดูท่าทางเหมือนไม่ได้รับผลกระทบอะไรใช่ไหมฮะเพราะทุกวันนี้ถ้ามองไปที่ตัวเลขมันก็ยังคงตัวอยู่ในสถานะที่เรียกได้ว่าอุ่นหนาฝาคั่งผู้เล่นยังมหาศาลอยู่แต่เอาแบบเจาะลึกจริงๆครับหลายคนจะทราบดีว่าทั้ง Dota ทู และ แอล โอ แอล มันอยู่ในลักษณะของการอิ่มตัวแล้วล่ะฮะไม่สามารถที่จะผลักดันให้มันแมสได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วเพราะว่าสองเกมนี้มีคุณลักษณะของการที่ต้องใช้ระยะเวลาและความเข้าใจในการศึกษาตัวเกมที่สูงมากพอสมควรทีเดียวโดยเฉพาะไอ้เจ้า Dota ทู เนี่ยนะฮะยิ่งอัปเดตใหม่ๆนานวันเข้านานวันเข้าจากที่ลึกอยู่แล้วมันก็จะยิ่งลึกเข้าไปอีกฮะ
มึงบ้าหรือเปล่า
พูดตรงๆคือคนที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานหรือเด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ถ้าอยากจะย่างกรายเข้ามาอยู่ในวงการ MOBA เขาก็จะไปเกม MOBA เกมมือถือที่คุณก็รู้ว่าใครซะมากกว่าครับเพราะว่ามันเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายและเล่นได้รวดเร็วเร้าใจมากกว่านั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับในช่วงที่วิจัยเขาบอกว่าเกมที่มันต้องใช้ความคิดเยอะๆเกมที่มันต้องอาศัยการศึกษานานๆเกมแนว e-sport อะไรทำนองนี้เล่นเป็นทีมต้องอาศัย commu และพวก commu toxic นี่มันไม่น่าจะ work มันกลับมีเกมเกมหนึ่งฮะโผล่ขึ้นมาและประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามเกมเกมนี้ต้องเรียกได้ว่าตัดเอาความที่เป็นแบบคิดเยอะออกไปฮะอาศัยความสนุกตื่นเต้นเร้าใจเป็นการวางหมากใหม่จากค่าย Riot เปิดตัวเกม เอฟ พี เอส ที่ชื่อ Valorant ออกมาครับเห็นได้ชัดเลยฮะว่าความเร้าใจ และลดความคิดลง มันก็ทำให้ตัวเกมประสบความสำเร็จ ทุกวันนี้ Valorant ก็ยังเป็นเกมที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องครับ และก็ประสบความสำเร็จแบบกว้างขวางไปทั่วโลก เรียกได้ว่า mass ทีเดียวแหละฮะ มันก็ไม่น่าแปลกครับ ถ้าเกิดค่ายอย่าง Valve เนี่ยผู้สร้าง Dota ทู จะแอบซุ่มทำเกมยิงกับเขาบ้างเหมือนกันฮะชื่อว่า Deadlock อาจจะไม่มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ แต่ก็เป็นเกมมุมมองบุคคลที่ สาม ที่อาศัยความเร้าใจเหมือนกัน อีกค่ายหนึ่งครับ อย่าง NetEase เองก็ทำเกม Marvel Rivals ครับ เอาตัวจักรวาลของ Hero Marvel นี่แหละครับ มาทำเป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ สาม เหมือนกัน แข่งกันไปเลยกับ Deadlock และก็เกมอื่นๆที่กำลังจะทยอยออกมา เห็นไหมฮะ เชื่อว่าพี่ๆที่เขาเป็นค่ายเกมใหญ่ๆเขารู้แล้วล่ะว่าเขาจะทำธุรกิจของตัวเอง ต่อไปในทิศทางไหน สุดท้ายครับ หลายๆ คนอาจจะมองว่ามันอาจจะถึงจุดจบของเกมแนว e-sport แล้วหรือเปล่า เพราะมันต้องคิดเยอะ ต้องศึกษาเยอะ และต้องอาศัย commu แถม commu ก็อาจจะไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ อย่างไรก็ตามครับ พอข่าวคราวนี้ถูกเผยแพร่ลงในโซเชียลมีเดีย Facebook ของแวดวงนะ ก็มีหลาย ๆ คนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากครับ แต่เรามีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่มันช่างตราตรึงใจเหลือเกินฮะเขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแหละฮะ มันเป็นวัฏจักรของโลกเรา เดี๋ยวเกมชิวๆเล่นง่าย ๆ พอมันเกลอคนก็หวนกลับมาเล่นเกมที่ใช้ความคิดเหมือนเดิม โลกมันก็หมุนเป็นวงกลมแบบนี้แหละครับ
สาธุ
โอ้โห เรียกได้ว่าลึกซึ้งกินใจและเป็นแบบสัจธรรมของโลกเหลือเกิน และพอเราได้ดูคอมเมนต์ตัวนี้ฮะ เราก็ย้อนกลับไปดูกราฟเริ่มต้นเดิมทีนะว่ามันเป็นยังไง ปรากฏว่าเราสังเกตดูดีๆนะ จากไอ้ตัวกราฟที่มันเหมือนจะดิ่งลงฮะ มันมีการเชิดหน้าขึ้นมาเหมือนกันนะ เอาสังเกตดูดีๆดิ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละครับ งั้นจากหลักการของกราฟที่เขาบอกว่าถ้าเกิดมันมีการดิ่งลง ไม่วันใดวันหนึ่ง มันก็ต้องมีขึ้น มีขึ้นก็ต้องมีลง มีลงก็ต้องมีขึ้น มันเป็นสัจธรรม กราฟมันก็เหมือนกับการหมุนของโลก แล้วก็เหมือนกับคำที่พี่ top comment คนนี้พูดไว้เลยฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็อาจจะเหมือนเป็นการแฝงข้อสรุปอีกข้อหนึ่งครับ คือไม่แน่เหมือนกันนะ เกมที่ใช้ความคิดอะไรยากๆเนี่ย มันก็มีความหวังที่จะกลับมาประสบความสำเร็จเหมือนกันในอนาคตก็เป็นได้ครับ และนี่ก็คือประเด็นที่เราเอามาพูดกันทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอะไรทำนองนี้และอยากให้เราทำต่อไปครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นเห็นครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้ก็อย่าลืมเพื่อให้ได้รับชมคอนเทนต์ที่สดใหม่ก่อนใคร อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับ จะได้รับชมรับฟังคอนเทนต์ใหม่ๆตลอดเวลาสำหรับวันนี้ครับจนกว่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราควรจะมาพูดถึง ผมแอดมินพังตัวแทนของแวดวง ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ฮะสวัสดีครับ